นี่คือที่สุดของประสบการณ์ในชีวิตผมเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่สุดของที่สุดสำหรับเด็กหงส์คนหนึ่งครับ ผมได้ใกล้ชิดกับนักเตะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และมีเรื่องราวประทับใจมากมายครับในเกมแดงเดือด วันนี้ผมรวมเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตผมกับเกมแดงเดือดในไทย ติดตามได้ในหงส์เล่นเกมเล่าครับ New Suzuki Swift จี แอล Plus Style ท้าทายทุกขีดจำกัด เท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน เสริมความสปอร์ตขั้นสุดกับสปอยเลอร์และสเกิร์ตดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมเสาอากาศครีบฉลาม และชุดสติกเกอร์ จี แอล Plus ซ้อนเอกลักษณ์ในแบบ Limitless Edition สัมผัสดีไซน์สุดเท่ และสมรรถนะสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ที่ดีที่สุดกับกิจกรรมสุด Exclusive จาก FIFA Online สี่ ให้ทุกคนได้เข้ามาชิงตั๋ว The Match ทั้งการซ้อมและวันแข่งจริง รีบเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยตอนนี้ที่ เอฟ โอ ซี การีนา ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และถ้าใครอยากสนุกกับเกม FIFA Online สี่ มันได้ทั้ง พี ซี และ Mobile โหลดได้เลยครับ เอฟ โอ ซี ดอท การีนา ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้บัตรแดงเดือด The Match ไปเล่นกิจกรรมสุด Exclusive จาก เอฟ โอ ซี FIFA Online สี่ ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นในแง่ของความประทับใจที่อยากจะส่งต่อผ่านไปยังเพื่อนๆแล้วก็อยากจะบอกความรู้สึกของผมเองเนี่ยให้กับเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามกันได้รับทราบแล้วกันนะครับถือว่าเป็นในแง่มุมนั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเรื่องฟุตบอลมากนักนะครับแต่ว่าจะมานั่งเล่าให้ฟังแล้วกันว่าประสบการณ์ในการตามติดชีวิตนักเตะหงแดงของผมเนี่ยตลอดช่วงเวลาที่เขามาที่ไทยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับคืออย่างนี้ครับมันต้องมีการไปรับที่สนามบินใช่ไหมทุกคนแล้วก็วันนั้นเนี่ยเกมเนี่ยก็ไปรับนักเตะที่สนามบินซึ่งผมเนี่ยไปถึงเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับผมไปถึงคือคนเยอะมาก สิบเอ็ดโมงนะคือนักเตะเนี่ยลงเครื่องมาเที่ยงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือผมเดินเข้าไปเนี่ยสองข้างทางคือเต็มไปด้วยแฟนลิเวอร์พูลแล้วคือก่อนหน้านั้นจะเป็นแมนยูเดินทางมาซึ่งแฟนแมนยูเนี่ยก็เยอะมากแล้วนะครับที่เท่าที่ผมเห็นนะแต่ว่าพอมาเทียบกับแฟนลิเวอร์พูลที่มาเดินทางมารับนักเตะเนี่ยผมว่าโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลเยอะมากจริงๆผมใช้คำว่ามันน่าจะเกินจำนวนพัน สองพัน สามพันคนได้เลยนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนั้นซึ่งบางคนเนี่ยมาร้องแต่หกโมงเพียงเพื่อที่จะได้เจอนักเตะที่เขาชื่นชอบได้ขอลายเซ็นได้ตะโกนเรียกชื่อเขานะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดไอ้ความที่คนมันเยอะมากสองข้างทางเนี่ยคนก็คาดหวังนะครับดราม่ามันเกิดตรงนี้คือคนคาดหวังว่าจะได้เห็นนักเตะเดินผ่านพวกเขาแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถบัสของนักเตะครับมันจะจอดเทียบชานชาลาเลยแล้วก็จะไม่ได้ให้แฟนบอลเนี่ยได้เห็นเลยโดยเฉพาะแฟนบอลฝั่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับสนามบินอยู่ฝั่งตรงข้ามสนามบินเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นตัวนักเตะเลยด้วยซ้ำนะครับผมสงสารมากเพราะวันนั้นมันร้อนมากแล้วก็เครื่องเนี่ยควรจะต้องลงตอนเที่ยงแต่ปรากฏว่ากว่านักเตะจะออกมาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วคิดสภาพอากาศประเทศไทยตอนนั้นผมจำได้ว่าอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศานะครับผมอยู่ในชุดสูทซึ่งผมก็ไม่รู้ใส่ทำส้นตีนอะไรเหมือนกัน เขาก็รอกันนะครับเดินไปเจอคุณแม่คนหนึ่งคุณแม่บอกว่าแม่มาเนี่ยเพราะว่าลูกอยากมาแต่แม่จะเป็นลมแล้วขอน้ำหน่อยได้ไหมผมก็แบบผมไม่รู้จะหาน้ำให้ได้ตรงไหนนะครับแต่ว่าก็พยายามพูดคุยกับทุกๆคนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจผมว่าผมได้พลังงานจากการไปที่สนามบินมากกว่าการไปเจอนักเตะนะครับนั่นคือการที่ พอจะพูดหรือพูดไม่ออกคือ มัน มันคือการที่เรารู้สึกว่างานของผมที่ผมทำมันมันถึงทุกๆคนจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราดังเราเป็นเซเลบริตี้หรืออะไรเงี้ยผมไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับผมแค่รู้สึกว่าคืองานเราอ่ะมันไปถึงทุกคนจริงๆมันเป็นความประทับใจที่แบบบางคนไม่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รู้จักผมแต่ว่าหลายคนที่รู้จักตรงนั้นก็จะเรียกชื่อผมเพื่อเฮ้ยพี่เกมเข้ามาหาหน่อยพี่เกมถ่ายรูปกันพี่เกมแล้วมันเป็น เป็นครั้งแรกด้วยมั้งเพราะว่ามันอาจจะเราทำงานกันบนโลกออนไลน์มานานมันแบบเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจออะไรแบบนี้แล้วผมรู้สึกประทับใจมากทุกคนเรียกชื่อผมตลอดทางที่แบบยาวเกือบประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรอะครับเราก็ในเมื่อมีคนเรียกเราเราก็ด้วยความเต็มใจเราก็เดินเข้าไปหาทุกๆคนไปเซลฟี่กับทุกๆคนไปถ่ายรูปกับทุกๆคนพยายามให้ในสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้นั่นคือการที่เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายกับนักเตะลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็พูดออกมาว่าไม่เป็นไรไม่ได้เจอนักเตะไม่เป็นไรเจอพี่เกมก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือมันอาจจะเป็นการปลอบใจแต่ในความรู้สึกผมมันคือความรู้สึกที่อิ่มมากใจฟูมากแล้วก็จนกระทั่งเดินไปถึงจุดหนึ่งก็มีน้องคนหนึ่งซึ่งมาทราบที่หลังว่าเป็นแฟนยูไนเต็ดนะครับเขาก็มาขอลายเซ็นเพื่อไปฝากเพื่อนเขาขอลายเซ็นผมเองซึ่งผมก็แบบ ผมไม่คิดว่าผมควรจะเซ็น ลายเซ็นของผมลงไปในสิ่งของที่มันเป็นตราลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเขาขอเราก็ทำแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบ มัน touch เรามากแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวครับมันก็มีหลายๆคนที่ให้ทำแบบนั้นซึ่งซึ่งผมขอบคุณ ขอบคุณจริงๆมันคือพลังที่ ที่เปี่ยมล้นมากๆสำหรับคนทำงานนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยนักเตะออกมาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับออกมาถวายพระพรเสร็จอะไรเสร็จตรงนี้เนี่ยในฐานะคนทำงานเองเนี่ยนะครับเราไม่สามารถเข้าถึงนักเตะได้เลยนะครับเขาจะจำกัดสื่อเยอะมากเช่นเดียวกับแฟนบอลเลยนะครับแล้วก็สื่อเนี่ยจะสามารถเข้าไปได้แค่แบบถ่ายเฉยๆนะครับเราจะไม่มีมุมของการที่เฮ้ยจะไปเซลฟี่จะไปใกล้ชิดจะไป meet and greet มันมันจะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับและนักเตะก็ค่อยๆทยอยเดินทางออกจากสนามก็จะมีภาพที่ผมได้ถ่ายเฮนโดถ่ายมิลเนอร์ถ่ายเจนคล็อปที่เขาแบบออกมาให้สัมภาษณ์นะครับซึ่งทุกคนดูเหนื่อยเพราะว่าเดินทางมาหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงประเทศไทยนะครับก็ทุกคนก็ดูเหนื่อยแล้วก็ความประทับใจแรกที่เจอก็คือผมรู้สึกว่าหลายคน nice มากนักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะนะครับผมให้โดยเฉพาะเลยแล้วกันดิอาซนะครับฟีมิโน่นะครับเฟจิฟานไดจอร์แดนเฮนเดอร์สันคนที่ขาดไม่ได้ที่สุดเลยคือโมเมดซาร่านี่คือห้าคนที่ผมรู้สึกว่าเขา nice มากนะครับโดยเฉพาะซาร่าซาร่านี่คือยิ้มไม่หุบโบกมือไม่พักเลยนะครับแล้วก็ คุณก็จะเห็นภาพบรรยากาศการกรูกันเข้ามาของคนมันเป็นอะไรที่อึดอัดมากแน่นขนาดมากๆนะครับแล้วก็มันเป็นการต้อนรับที่ล้นหลามจริงๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานที่ผมคิดว่านั่นคือใกล้ที่สุดในชีวิตผมละก็จะอยู่ห่างกันประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับในการที่จะได้เห็นตัวนักเตะอย่างที่คลิปได้เห็นกันเลยตอนนี้นะครับก็มันมีดราม่าเล็กน้อยครับจริงๆแล้วเนี่ยรถที่นักเตะไปขึ้นอย่างรถคันว่าต้อมเสริมยนต์เนี่ยจริงๆเป็นรถของทีมงานนักเตะเนี่ยต้องขึ้นในคันลิเวอร์พูล เอฟ ซี แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือนักเตะเนี่ยปกติแล้วเขาจะขึ้นคันหลังอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็เข้าใจว่าไอ้คันหลังเนี่ยคือคันของเขามันไม่ใช่ว่านักเตะจะไป service แฟนๆอะไรเงี้ยคือผู้จัดอ่ะจะพานักเตะหรือว่าสตาฟโค้ชอย่างเจงคล็อปหรืออะไรเงี้ยไปโบกมือ bye bye แฟนๆแต่ว่านักเตะก็โบกมือเสร็จแล้วก็เดินขึ้นเลยไงมันก็เลยโอเคหน่อยตรงที่ว่าคนที่เขามารอกันนานๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็พอจะได้เห็นเพราะว่าถ้าสมมติขึ้นคันแรกเลยเนี่ยไม่ได้เห็นแน่ๆนะครับเพราะมันจะอยู่ในชานชาลาถ้าคุณเห็นตามภาพก็เป็นอะไรที่เป็นแก๊กหนึ่งแล้วกันแล้วก็พอมันเป็นรถคันของคุณต้อมเสริมยนต์เขาเนี่ยซาร่าฟานไดหลายๆคนเองที่เพราะมันมันมองเห็นใช่ป่ะเขาก็ service แฟนๆสุดๆอะโบกมือโบกไม้ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออเราประทับใจว่ะเพราะว่าเราก็เห็นว่านักเตะแมนยูหลายคนเขาก็ service แฟนดีมากนะครับส่วนนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ service แฟนเหมือนกันนะครับก็จบไปในวันนั้นนะครับก็ในวันที่สนามบินหลังจากนั้นผมก็ไปงาน Meet and Greet กับตำนานของ แอล เอฟ ซี ก็จะเป็นงานของลิเวอร์พูลที่เป็น Official Fan Club นะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติพี่ต้นต้นทำฟุตบอลเชิญไปแล้วก็ได้เจอพี่ๆหลายๆคนแล้วก็ได้เจอซามี่ฮูเปียได้เจอลุยกาเซียแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ meet and greet ไม่ได้เข้าไปถ่ายนู่นนี่นั่นไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยก็ได้แค่ยืนข้างๆแล้วก็ถ่ายแล้วผมอะชอบฮูเปียมากรักฮูเปียมากอยากถ่ายมากแต่ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์แล้วกันที่โอเคได้เจอเขาแล้วนะครับผมก็ไม่หมดหวังครับวันนั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เจ๊ไมค์เนาะพี่ไมค์เบียบางใหญ่หรือว่าพี่ตูนมติชนหลายๆคนก็ได้ไปเจอนักเตะที่โรงแรมเราก็โอเคงั้นเราเราเราลองไปโรงแรมดูไหมผมก็ตีรถจากสยามไปโรงแรมครับไปโรงแรมที่เซนต์รีจิสแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็รอนักเตะเนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับนักเตะเนี่ยซ้อมเสร็จสามทุ่มจะกลับมาปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือการ์ดเขากั้นสุดๆครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยความ private สูงมากแล้วก็ความรักษาความปลอดภัยเนี่ยสูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากมากมากนะครับนักเตะเดินมาถึงผมได้แค่ถ่ายภาพตามที่ทุกคนเห็นเลยคือผมเข้าไม่ถึงเลยแล้วนักเตะก็ไม่ได้แจกลายเซ็นด้วยมีแค่เจนคล็อปที่เดินไปแจกลายเซ็นแค่คนเดียวในในวันนั้นนะแล้วนักเตะคนอื่นๆเนี่ยก็ได้แค่แบบบางคนก็ยิ้มยกนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เฮนโดเนี่ยมีช็อตหนึ่งเฮนโดเนี่ยพยายามจะถามการ์ดว่าเขาไปเซ็นได้ไหมอะไรเงี้ยการ์ดบอกว่าไม่ได้นะครับทุกคนก็โดนบีบให้ขึ้นไปให้หมดนะแต่ผมก็ไม่หมดหวังผมก็ไปรอตรงล็อบบี้นะครับคิดว่า เอออย่างน้อยต้องมาเว้ยผมก็รอถึงประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งผมกลับออกจากโรงแรมเพราะคิดว่าคงไม่เจอใครแล้วห้าทุ่มครับทุกคน ห้าทุ่มทีมงานสตาฟโค้ชเดินลงมาที่ล็อบบี้โอ้โหผมแบบครึ่งชั่วโมงทุกคนครึ่งชั่วโมงครับที่แบบครึ่งชั่วโมงเองอ่ะทำไมผมไม่รอต่อวะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ได้พาก็จะเป็นพวกเจ๊ไม้อะไรเงี้ยที่ที่เขาได้เพราะว่าเขาอยู่เขานอนโรงแรมอยู่แล้วนะครับก็เป็นความทรงจำที่ทำให้เรา เข้าใจชีวิตของแฟนบอลแล้วก็มันใช้คำว่าติ่งได้เลยอ่ะมันเป็นติ่งเลยผมไปผมไปเป็นติ่งเลยอ่ะแล้วมันไม่มีสิทธิพิเศษใดๆนะครับอันนี้พูดตรงๆมันก็คือไปเป็นติ่งจริงๆแล้วติ่งเนี่ยมันก็จะมีติ่งที่ฟินกับติ่งที่ fail ซึ่งเราก็หยุดจัดอยู่ในมุมหมวดที่ fail แต่ว่าเราก็โอเคเพราะว่าทุกที่ที่เราไปนะอันนี้จริงๆนะทุกที่ที่เราไปเราเจอคนมาทักทายเราเราโอเคแล้วคือผมไม่ได้เจอไม่ได้ถ่ายรูปกับนักเตะแต่ผมได้ถ่ายรูปกับคนอื่นๆที่เขารู้จักผมอ่ะผมว่ามันก็เติมเต็มแล้วก็ทำให้ผมมี feeling ที่สุดยอดในการทำงานต่อไปมีแรงในการทำงานต่อไปนะครับก็เป็นอันว่าจบวันนั้นไม่ได้เลยเลยนะครับแต่ก็ได้ใกล้ประมาณหนึ่งแต่ว่าวันที่พีคที่สุดเนี่ยมันคือวันที่ได้ใกล้จริงๆก็คือวันที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับคือตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยผมก็มีไป meet and greet กับทางด้านของเอนริเก้และเมเกเชียซึ่งอันเนี้ยผมไปในสล็อตที่ลงทะเบียนไปชัดเจนซึ่งผมต้องได้ถ่ายรูปแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้ถ่ายรูปได้ลายเซ็นซึ่งผมขอบคุณมากขอบคุณทาง Liverpool Official ด้วยนะครับที่เขาก็ให้เกียรติเราเราก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้ลายเซ็นของเอนริเก้และก็แมคเคเชียมาซึ่งก็เป็นอะไรที่ใกล้ที่สุดแล้วนอกจากนั้นผมยังเจอกับเจมส์เพียสซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่เราแปลข่าวเข้ามาตลอดนะครับเจมส์เพียสคือ tier หนึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่าวันที่ผมลงรูปกับเอนริเก้กับแมคเคเชียยอดไลค์ยังไม่เท่ากับรูปที่ผมเนี่ยถ่ายกับเจมส์เพียสเลยอะคือไลค์ต่างกันแบบโอ้ว้าวแสดงว่าเพียสคือมีพลังมากๆในแง่มุมของคนไทยนะครับซึ่งก็ดีใจที่ได้เจอเอ่อเพียสแล้วก็แมคเคเชียแล้วก็เอนริเก้ มัน เด็กคนนึงอะดูพวกเขามาตลอดอะมัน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 ที่สุดจริงๆนะครับเราคิดว่าแต้มบุญเราคงจะประมาณนั้นปรากฏว่าเราก็ไปต่อที่สนามซ้อมที่ราชมังซึ่งเป็นรอบซ้อมที่ต้องซ้อมโชว์อยู่แล้วผมว่าจุดนี้ peak ที่สุดในชีวิตนี่คือไคลแม็กซ์เลยนี่คือคืออะไรที่ peak มากๆโอเคล่ะก่อนไปถึงมันก็เหมือนเดิมฮะก็ถ่ายรูปกันประปรายซึ่งก็ก็ก็เติมเต็ม feeling มากแต่ว่าการได้ลงไปที่สนามซ้อมผมไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนั้นคือมันใกล้ชนิดที่ผม เกินปุยมุ้ยอันนั้นคืออย่างนั้นเลยอ่ะเกินปุยมุ้ยมันใกล้เกินปุยมุ้ยเลยอ่ะมันมันแบบมันคือตรงหน้าผมแค่เอื้อมมือไปจับอ่ะผมไม่สามารถเซลฟี่ได้แน่นอนในในฐานะสื่อมวลชนตรงนั้นเนี่ยมันมันก็จะมีบางอย่างที่เขาไม่อยากให้ทำเราก็ไม่ทำเราก็ทำได้แค่แบบอย่างเงี้ยซึ่งแบบแค่นั้นมันก็โอเคแล้วอ่ะจนกระทั่งเราได้เห็นนักเตะเป็นๆได้เห็นดิอาซได้เห็นทุกคนเลยครับผมว่ามันแบบมันเกินไปอ่ะแล้วก็คนหนึ่งที่ผมรู้สึกสัมผัสได้ว่าเขา service แฟนดีก็คือฮาวิเอเลียตน้องเป็นคนที่ friendly มากนะครับแล้วก็จริงๆอลิสันเบเกอร์ก็เหมือนกันตัวจอร์แดนเฮเดอร์สันฟีมิโนดิอาสคือคนเดิมๆที่ผมพูดอะไฟจูฟันไดอย่างเงี้ยอย่างเทรนต์นี่เขาจะนิ่งเลยจะนิ่งๆเขินๆไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่ผมพูดไปอย่างฟีมิโนดิอาสเอเลียตนะครับจอร์แดนเฮเดอร์สันไฟจูฟันไดอลิสันเบเกอร์พวกนี้คือ friendly สุดๆนะครับก็คือหมายความว่าซ้อมอยู่แต่ก็ยังมีแบบแบบแอบยกนิ้วอย่างเงี้ยแอบยกนิ้วข้างหลังเงี้ย แอบยกแบบไม่ให้เห็นนะเออแบบหันไม่หันหน้ามานะแต่ยกนิ้วให้เพราะว่าเราเรียกชื่อเขาอะมันก็เป็นความฟินที่ผมหาที่ไหนไม่ได้แล้วโอกาสแบบนี้ผมพูดตรงๆนะครับผมมันใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แม้ว่าเราจะไม่ได้เซลฟี่แม้ว่าเราจะไม่ได้ขอลายเซ็นเพราะเราไปทำงานจริงๆอย่างเงี้ยแต่เราก็อิ่มอิ่มมากๆในใจผมชอบมากๆที่สุดนะครับยิ่งกว่านั้นก็คือผมกำลัง ถ่ายภาพเตียโก้กำลังแบบดูเตียโก้วิ่งผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาอยู่ น้องก็โทรศัพท์เข้ามาบอกพี่เกมครับเอ่อทางทีมงานบอกว่ามีสื่อแค่ ห้า สื่อที่ได้ลงไปใน mixed zone แล้วก็สัมภาษณ์นักเตะครับ แล้วหนึ่งในนั้นคือขอบสนามครับ ผมก็ไปดิครับ ไปเสร็จปุ๊บข้อห้ามแรกที่ผมพูดเลย ห้ามเซลฟี่ครับ ห้ามเซลฟี่กับนักเตะ คุณมีโอกาสแค่สามารถเรียกใครก็ได้แล้วเขาไม่จัดให้ด้วยนะครับ เขาไม่มีการจัดการบอกว่าคนนี้คนนี้ต้องมาถาม ถ้านักเตะเดินเข้ากลับเข้าไปปุ๊บคุณเรียกเองคนไหนยินดีจะตอบคุณ เขาก็จะตอบ แล้วก็นำมาซึ่งภาพที่เราได้เห็นกัน คือมีโรบโบ มีฟาบินโย มีฮาวิเอเลียตและจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ที่หยุดให้สื่อสัมภาษณ์ แล้วผมก็เป็นคนถือกล้องถ่ายคลิป ตอนที่โรบโบให้สัมภาษณ์ ตอนที่ฟาบินโยให้สัมภาษณ์ เอเลียตและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ซึ่งมันใกล้แบบเอามือไปแตะอย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่ว่าเราก็เซลฟี่ไม่ได้เนาะ แต่ผมก็แอบแบบนิดๆนิดๆนิดๆมันมันเซลฟี่ไม่ได้ มันทำงานนะ แต่มันคือใกล้มากๆ ได้ยินเสียงได้ยิน accent คือน้ำลายจะพุ่งเข้าหน้ากูอยู่แล้วอ่ะ มันโคตรประสบการณ์ที่สุดในชีวิต ซึ่งผมไม่มีทางจะหาได้จากวันแข่งจริงแน่ๆ แล้วผมได้มาในวันซ้อม ผมว่า yes yes เลย ผมแบบ yes นี่คือที่สุดของที่สุดในชีวิตจริงๆ นี่นี่คือความฟินที่ผมไม่สามารถอธิบาย คุณไปดูบอลที่อังกฤษคุณก็ไม่ได้แบบนี้ อันอันนี้จริงๆนะ หมายความว่าในฐานะสื่อที่ลงไปตรงนั้นมันเป็นเป็นไปไปไม่ได้เลยอะแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็น meet and greet กับนักเตะไปเซ็นลายเซ็นไม่เป็นไรเลย ผมผมฟินที่สุดเท่าที่ผมจะฟินได้แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ามันคือประสบการณ์ที่ผมอยากแชร์ต่อทุกคนจริงๆ ผมเข้าใจทุกคนมากๆ แต่ผมหวังว่าวันหนึ่งทุกคนจะได้มีโอกาสแบบเดียวกับผมนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวในวันซ้อมนะฮะอ่ะเอ่อวันจริงอันนี้พีคมากพีคที่สุดเลย เพราะว่าผมไปถึงสนามประมาณสักเที่ยงครึ่งนะฮะจอดรถที่บิ๊กซีแล้วก็คือเราเข้าใจว่าแฟนๆที่เขารู้จักเราเขาอยากจะถ่ายรูปกับเราขอลายเซ็นเราหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมแบบโคตรมีพลังเลยนะ แต่เอาจริงๆมันก็ล้าเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เคยปฏิเสธใครเลยแม้แต่คนเดียวบางทีแบบผมจะวิ่งไปเข้าห้องน้ำผมก็ก็โอเคครับได้นู่นยิ้มตลอดเวลา แต่ผมก็คุยกันในทีมบอกว่าเออเนี่ยวันจริงต้องยิ่งกว่านั้นแน่ๆเลย มันต้องไม่ได้ไปไหนแน่ๆคงไม่ได้ทำอะไรแน่ๆซึ่งเป็นแบบนั้นเลยนะครับ แล้วผมก็รู้สึกโอ้ my god ผมไม่คิดว่าชีวิตผมจะมีคนชื่นชอบในงานเราเยอะขนาดนี้ผมผมไม่รู้ว่ามันกี่ร้อยกี่พันแต่ผมคิดว่าคิดว่าน่าจะเกินเกือบเกือบพันคนนะครับที่เข้ามาทักทายกันอย่างน้อยๆก็ห้าร้อยหกร้อยคนนะถ้าตลอดทั้งทัวร์ก็เกือบพันซึ่งแบบเฮ้ยงานเราไปถึงทุกคนว่ะแล้วผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมนั่งวินมาลงยันเดินไปที่บูธขอบสนามเนี่ยผมถึงบูธขอบสนามบ่ายโมงครึ่งเนื่องจากว่าก็หยุดถ่ายมาตลอดทางนะฮะถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยผมไม่ได้พักเลยผมยืนอยู่ตรงนั้นยันบ่ายสามครึ่งเพื่อไปขึ้น stage ไปขึ้น stage เสร็จลงมาถึงบูธสี่โมงผมก็อยู่ตรงนั้นจนหกโมงครึ่งคือสิ่งที่ผมทำในวันจริงก็คือถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับแล้วก็คุยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ที่เอ็นดูผมอย่างเดียวเลยจริงๆซึ่งผมแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็มันก็มีเรื่องพีคหนึ่งเรื่องคือผมกำลังจะเข้าสนามภรรยาโทรมาบอกว่าตัวเองเขาปวดท้องมากเขารู้สึกเหมือนมันเป็นเจ็บท้องเตือนก่อนคลอดสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมรักลิเวอร์พูลมากนะครับ แต่ผมก็รักครอบครัวผมมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ผมต้องเลือก ผมก็เลยตัดสินใจกลับมาเพื่อมาเฝ้าภรรยาที่เตรียมจะคลอดลูก แล้วก็ไม่ได้ชมแมตช์นี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายภรรยาของผมก็คลอดในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเวลาเที่ยง ห้า นาที แล้วก็ออกมาเป็นลูกสาวของผมนะครับ ชื่อน้องทริกนะครับ ซึ่งก็ผมเองใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้สึกว่าคือเทรนต์เนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลแน่ๆ ผมว่าเขาเชียร์ลิเวอร์พูลแน่ๆ เพราะเขาจำชื่อคล็อปป์จำชื่อคนนู้นคนนี้ได้หมดแล้ว แต่ทริกอะถ้า first impression ที่น้องรู้เรื่องแล้วเขาเห็นภาพว่าพ่อเขาใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะผมว่าเขาก็น่าจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ก็อยากให้สองคนมันเชียร์ไม่เหมือนกันอ่ะมันบลัฟกันมันสนุกเพราะผมอยู่ในสังคมแบบนั้น ผมโตมากับพี่ชายที่เชียร์แมนยูผมเชียร์ลิเวอร์พูลคุณพ่อเชียร์อาร์เซนอลซึ่งแบบเราสนุกกับการ enjoy การดูฟุตบอลการแลกเปลี่ยนกันแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปที่ที่ลูกจะต้องมาเชียร์เหมือนพ่ออ่ะแต่เทรนต์นี่เขาเชียร์แน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะผมดูแล้วเขาน่าจะใช่แน่ๆ ส่วนทริกเป็นผู้หญิงก็จริงแต่พ่อทำงานฟุตบอลยังไงเขาก็ต้องเชียร์ฟุตบอล ก็เลยเอออยากให้ลูกเชียร์แมนยูก็ขออนุญาตพี่ๆตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะประมาณนั้นก็ได้ลูกมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุด กลายเป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งใน The Match เลยครับที่มันประทับใจมากๆจริงๆ สุดท้ายท้ายสุดนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมพูดสิ่งนี้ไปกี่รอบแล้วนะครับ แต่ก็ ขอบคุณ มากๆจริงๆแบบผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาขอบคุณนะครับ ผมไม่คิดว่างานของผมมันจะไปถึงทุกคนได้ได้มากขนาดนี้ ผมไม่คิดว่าจะมีคนชอบในสิ่งที่ผมเป็น ไม่คิดว่าเขาจะเอาเสื้อลิเวอร์พูลมาให้เราเซ็น ซึ่งมันคือเสื้อลิเวอร์พูลอ่ะเราเราไม่ใช่นักเตะลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแต่เราเซ็นลงไปในเสื้ออันนั้นแล้วมันไม่ใช่แค่อันเดียวมันแบบ ไม่รู้ว่ะผมรู้สึกว่า ผมไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่ที่ support ผม แล้วก็ มันเติมไฟในชีวิตผมมากๆ มันทำให้ผมรู้ว่าผมมาถูกทางแล้ว แล้วผมก็ก็ดีใจครับ ดีใจที่ที่เราได้รับความรัก มากขนาดนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูผม ขอบคุณทุกคนที่รักในงานที่เราทำนะครับ ก็จะพยายามทำต่อไป คลิปนี้คนคงดูไม่ได้เยอะแต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าคนที่ดูเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบ ในตัวเราชื่นชอบในลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เราจะทำต่อไปให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณจริง ๆ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณครับ เป็นสุดยอดประสบการณ์ เป็นแดงเดือดที่ผมจะไม่มีวันลืมครับ เพราะวันนี้ผมได้เจอกับทุกๆคน ผมไม่ได้ถ่ายรูปกับนักเตะ แต่ผมได้ถ่ายรูปกับทุกคน ผม happy มากๆ ขอบคุณมากครับ